ว้าว สวยมากใบมันขนาดนี้เลย ว้ายไม่น่าเชื่อเลยอะ สวยมากค่ะ ใบเป็นมันเลยนะคะนี่ เหลือเชื่อเหลือเชื่อเหลือเชื่อมากๆว้าวแค่ใส่สิ่งนี้ลงไป นะคะแค่โรยอ่ะก็สวยแล้วนะคะทุกคน โอ้ยไปรับชมคลิปเต็มๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะวันนี้นะคะกุหลาบแดงจะพาเพื่อนมาดูบอนสีของกุหลาบแดงนะคะดูนะคะ สีเข้มจัดแล้วมันวาวเลยนะคะดูนะคะเนี่ย สวยมากๆนะคะ งงมากเหมือนกันนะคะตอนที่ทำไม่ได้สังเกตนะคะแต่ว่าออกมาประมาณไม่ถึง1อาทิตย์นะคะ สีก็จัดเข้มแบบนี้เลยค่ะแล้วสวยมากเลยนะคะเนี่ยใบเป็นมันแบบนี้เลยเหมือนกันเลยนะคะนี่ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะงงมากนะคะ กุหลาบแดงเพิ่งมาเห็นนะคะดูแล้วก็คือแบบ ทำไมมัน เป็นมันขนาดนี้นะคะเนี่ยค่ะ ดูเป็นมันเลยนะคะใบเป็นมันเลยค่ะ นี่ค่ะ เพิ่งทำไม่กี่วันนะคะทำไมสวยแบบนี้เลยนะคะงงเหมือนกันนะคะก็เลยเอาสูตรนี้มาแชร์ค่ะเนี่ยเอามาแชร์เพื่อนๆเลยนะคะเพราะว่าบางคนนะคะปลูกบอนสีนะคะแล้วไม่มีสีนะคะเดี๋ยวลองมาทำแบบนี้กันนะคะสำหรับบอนสีที่อยากให้เพิ่มสีแล้วก็ อยากให้สวยงามแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ากุหลาบแดงทำยังไงนะคะทำไมถึงสวยขนาดนี้แค่โรยนะคะมาดูกันค่ะ และนี่ค่ะสิ่งสำคัญนะคะอันนี้คือแป้งที่กุหลาบแดงซื้อมาใช้ในครัวนะคะจะเป็นแป้งข้าวโพดข้าวเจ้าอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆก็ตักมาเลยนะคะนี่ของที่เราเหลือใช้หรือมันหมดอายุนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเรานำมาเลยนะคะ ประมาณ1ช้อนแบบนี้นะคะเนี่ย ใส่มา1ช้อนนะคะ เนี่ยค่ะจากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ นำผงชูรสนะคะเนี่ย ผงชูรสตัวนี้นะคะก็ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ประมาณนี้นะคะเนี่ยใส่ลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้ จากนั้นนะคะก็จะมี อีกตัวหนึ่งนะคะนี่ค่ะกาแฟสำเร็จรูปนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะใส่ลงไปแบบนี้นะคะ อันนี้ง่ายมากๆเลยนะคะสูตรนี้ แล้วก็เนี่ยค่ะ ทุกคนคลุกเคล้าเข้ากันแบบนี้นะคะเนี่ย เนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายมากเป็นปุ๋ยสุดยอดเลยค่ะ ทุกคนสามารถลองไปทำดูได้นะคะ สูตรใหม่นะคะ สีสวยมากๆนะคะ บอกเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูวิธีใช้กันค่ะ ว่ากุหลาบแดงใช้ยังไงต่อนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วไปดูกันค่ะวิธีใช้ นะคะ ทุกคนแค่โรยสิ่งนี้ลงไปนะคะ เดี๋ยวจะโรยให้ดูนะคะ ว่าใช้ปริมาณขนาดไหนบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นหนึ่งถ้ากระถางประมาณนี้นะคะ แนะนำว่า แค่ช้อนเดียวนะคะ แค่ช้อนเดียวแบบนี้นะคะ เนี่ยแล้วก็เราก็โรยลงไปแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือช้อนชาหนึ่งนะคะ แค่1ช้อนชานะคะ ต่อต้นนะคะ แล้วทุกคนก็นำไปวางนะคะ แล้วก็รดน้ำนะคะ วางในที่ที่เราต้องการจะรดน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้นะคะ เราโรยเสร็จนะคะ เราก็รดน้ำตามหลังแค่นั้นเองนะคะเนี่ยค่ะ ง่ายมากๆนะคะ เนี่ยค่ะ แค่นี้เองนะคะกุหลาบแดงทำเอาไว้นะคะ แล้วก็ตั้งวางโดนแสงแดดบ้างโดนฝนบ้างนะคะ ออกมานะคะ ก็จะสวยเหมือนที่เห็น แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าทุกคนทำแบบนี้เสร็จนะคะ ถ้าทุกคนไม่สะดวกในการใช้แบบนี้อยากจะรดน้ำนะคะ ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวจะทำสูตรแบบน้ำให้ดูนะคะ ว่าทำยังไงบ้างนะคะ เหมือนว่าทุกคนเตรียมน้ำมาเลยนะคะหนึ่งประมาณนี้นะคะ ถ้าน้ำประมาณนี้นะคะ ถ้าน้ำประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะคะรั่วซะแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนแก้วนิดนึงนะคะ เอาแบบแก้วโอ่งนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เอาแบบนี้เลยดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นว่า ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ น้ำอะไรก็ได้นะคะ หลังจากนั้นน้ำประมาณนี้นะคะ เราก็ใส่ลงไป นะคะ ใส่สิ่งนี้ลงไปนะคะ1ช้อนแบบนี้นะคะ ทุกคน1ช้อนนะคะ เนี่ยแล้วก็ตั้งไว้แบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าเขาเริ่มละลายลงไปแล้วนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เราอย่าเพิ่งคนนะคะรอให้เขาตั้งให้เขาละลายลงไปนะคะเขาจะค่อยๆละลายซึมลงไปด้านล่างนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็เอาแบบรวบรัดนิดนึงนะคะ เราก็คนๆให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันจะลอยนะคะพอเราคนอ่ะ แต่ถ้าเราปล่อยให้เขาพองนะคะ โดยที่เขาพองของเขาเองนะคะ สารตัวที่เรามาใช้งานนะคะ จะได้ผลมากๆนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ถ้าเราคนแล้วเขาไม่ทันพองตัวนะคะ ก็จะลอยแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเรารอให้เขาพองเองแล้วก็ละลายอ่ะจะง่ายกว่านะคะ เนี่ยนี่คือสูตรน้ำนะคะ ถ้าสูตรน้ำตัวนี้นะคะเนี่ยเดี๋ยวจะใช้ให้ดูนะคะ เนี่ยพอได้แบบนี้นะคะทุกคน1ช้อนชาต่อแก้วโอ่งแบบนี้นะคะทุกคนนี่คือแบบสูตรน้ำนะคะแล้วทุกคนก็สามารถที่จะนำไปรดต้นไม้นะคะ เดี๋ยวไปดูต้นอะไรดีนะเดี๋ยวเราไปรดกันค่ะ นี่ค่ะถ้าเป็นน้ำนะคะทุกคนเราก็มาลองกับต้นนี้เลยนะคะอันนี้กุหลาบแดงนะ ทำมาแล้วนะคะเนี่ย อันนี้คือแบบแก้วเดียวไปเลย นะคะ แก้วเดียวต่อต้นช้อนชาหนึ่งต่อต้นกระถางแบบนี้นะคะทุกคนก็จะเห็นว่าสักพักหนึ่งอ่ะ เขาจะแทงหลอดขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีสีขึ้นมา เนี่ยค่ะทำแค่นี้เองนะคะบอนสีของทุกคนก็จะออกมาสวยมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะกุหลาบแดงก็ทำมาเรื่อยๆแบบนี้แล้วค่ะ นี่ ประมาณสัก10กระถางได้นะคะที่ทำไว้นะคะเขาก็เลยออกมาสวยนะคะแล้วก็เคล็ดลับมีอยู่ว่าเดี๋ยวไปดูกันค่ะ สักพักหนึ่งนะคะทุกคนก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยใบเป็นมันเลยค่ะ สีสวยมากใบเป็นมันแบบนี้เลยเนี่ยค่ะกุหลาบแดงทำมาแล้วนะคะก็ตอนทำก็ไม่ได้ตั้งใจว่า จะเป็นยังไงนะคะแต่พอดีของเหลือใช้นะคะ แป้งที่ซื้อมามันเสียหมดอายุประมาณนี้ค่ะก็เลยเอามาทดลองนะคะแล้วออกมาแบบนี้นะคะลองไว้หลายต้นด้วยนะคะสวยมากนะคะงงมากๆเหมือนกันนะคะกับสูตรนี้ทุกคนลองไปใช้ดูนะคะและแม้แต่นะคะฮกหลงนะคะ นี่แหละค่ะฮกหลงก็ออกกัดสีออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะเริ่มสวยนะคะเนี่ย สวยนะคะสีเริ่มสวยค่ะ เนี่ยค่ะ ขนาดฝนซ้ำมากนะคะฝนนี่คือแบบ ฝนแรงนะคะตอนนี้ฝนแรงแต่ว่าใบที่ออกมาเนี่ยคือออกมาสวยแล้วใบเป็นมันเหมือนที่เห็นเลยนะคะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เหมือนกันเลยนะคะนี่ ใบเป็นมันจริงๆเลยค่ะ เหลือเชื่อมากๆนะคะทุกคน เนี่ยค่ะเหมือนกันเลย นะคะทุกคนลองไปทำดูนะคะ ดีมากๆนะคะแต่ว่าเราตั้งไว้นะคะยิ่งถ้าเราวางให้โดนแสงแดดด้วยนะคะโอ้โหเลยค่ะ เชื่อเลยว่าสีนะคะสวยสดมากๆแล้วก็เป็นใบเป็นมันแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าบ้านกุหลาบแดงช่วงนี้นะคะฝนตกมากนะคะ แต่ทำมาแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้นะคะสวยมากค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะง่ายมากด้วยสูตรนี้นะคะแค่กาแฟนะคะ ผงชูรส แล้วก็ แป้งโกกิหรืออะไรก็ได้นะคะแป้งที่เราใช้ในครัวนะคะเอามาผสมกันก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไปด้วยนะคะใครที่เห็นว่ามีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไปด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันนะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวยมากเลยนะคะโอ้ยตายแล้วมันเลยนะคะเนี่ย สีมันวาวเลยค่ะดูค่ะ เหลือเชื่อมากนะคะสูตรนี้